สวัสดีค่ะ แมวเยอรมนีนะคะ วันนี้นะคะแมวชวนทุกคนมาเข้าครัวทำขนมกันนะคะทุกคน ขนมที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ ก็คือขนมเค้กส้มค่ะทุกคน หรือว่าแพนเค้กนั่นเองนะคะทุกคน แต่จะทำกันไงเราก็ไปเข้าครัวด้วยกันเลยค่ะ สูตรวันนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่กินไข่นะคะทุกคน โอเคค่ะ งั้นเราเข้าครัวไปด้วยกันเลยค่ะทุกคน ของที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีส้มนะคะ จะเป็นส้มสดหรือว่าส้มกระป๋องก็ได้นะคะทุกคน แล้วจากนั้นก็จะมีซอสแอปเปิลนะคะทุกคน ตัวซอสแอปเปิลเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้แทนไข่นั่นเองนะคะทุกคน ตามด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็น้ำตาลวานิลานะคะ เราจะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะทุกคน จากนั้นนะคะ ตามด้วยน้ำมันงานิดหน่อยนะคะทุกคน ตามด้วยโยเกิร์ตธรรมชาตินะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เราก็มาผสมแป้งกันบ้างนะคะ แป้งที่เราใช้ก็จะเป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ผสมลงไปกับผงฟูนะคะทุกคน เราก็ร่อนแป้งลงไปเลยค่ะ ถ้าแป้งข้นไปนะคะ เราสามารถใส่โยเกิร์ตลงไปได้อีกนิดหน่อยนะคะทุกคน ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่เนยลงไปเลยนะคะทุกคน กระทะไฟกลางก็พอนะคะทุกคน จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเคี่ยวด้วยกันเลยค่ะ พอร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ส้มลงไปเลยค่ะทุกคน ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ ไฟกลางนะคะทุกคน ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ สุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็เทแป้งลงไปเลยค่ะ เกลี่ยหน้าให้ทั่วกันนะคะทุกคน จากนั้นก็ปิดฝานะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 25-30 นาทีนะคะ ดูจนกว่าจะสุกนะคะ ถ้าสุกนะคะ เราก็จะเห็นเขาฟูขึ้นมานะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงดูนะคะ ว่าเนื้อร่อนทั่วกันหรือเปล่านะคะ ถ้าแป้งเค้กเราร่อนแบบนี้นะคะ คือแสดงว่าเขาเสร็จแล้วนะคะทุกคน สามารถนำออกได้แล้วค่ะ เทคนิคที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือนำจานขึ้นไปคว่ำนะคะ แล้วเราก็คว่ำกระทะลงบนจานค่ะทุกคน ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็โรยน้ำตาลไอซิ่งเลยค่ะทุกคน โรยให้ทั่วหน้าเค้กของเราเลยนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็น่ากินอีกด้วยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแพนเค้กของเรานะคะ หรือว่าเค้กส้มของเรานั่นเองค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ทุกคนก็ไปลองทำกันได้นะคะที่บ้านนะคะทุกคน ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ แมวฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมวด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเข้าครัวทำอะไรกันอีกนะคะ ในคราวหน้านะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำกับข้าวทำอะไรด้วยกันอีกนะคะ เข้าครัวกันในคราวหน้าค่ะ แมวขอบคุณทุกคนมากค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ